Thank you very much.
ก็สวัสดีชาวมันทะลุพิกัดทุกท่านนะฮะ วันนี้พบกับผมแฮกนะ เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็จะไม่ได้มารีวิวปืนอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ปืนมาเยอะเลยนะตอนนี้เซ็ตสุดคุ้มแห่งปีก็มาแล้วนะ เซ็ตหน้ากาก อะไร IC กับปืน Midnight Blue นะฮะ เซ็ตคุ้มๆนะ จัดกันไปเลยนะฮะ อัพ patch กันนั้นสัปดาห์หน้านู่นเลยฮะ GM ไม่อยู่นะ GM ไปเที่ยวสงกรานต์ <laughs> โอเคฮะ วันนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่านะครับ ในแบบ ผมหรือแบบนักแข่งที่เขา ปรับกันนะฮะผมคิดว่าน่าจะปรับกันประมาณนี้แหละฮะ ทำไมถึงสอนนะ มีคนขอมาผมก็เลยจัดไปนะฮะ ทั้งที่ว่า channel เก่าผมก็มี ก็ไม่เป็นไร น้องเขาขอมาก็จัดให้หน่อยนะครับ โอเค มาเริ่มเลย ระบบเกม ดูแค่รอยเลือดดีกว่า ตรงนี้ไม่ต้องมาดู อันนี้เป็นส่วนตัวของผมนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแสดงรอยเลือดกับแสดงผลการยิง crosshair crosshair คืออะไรก็คือตรง ยิงศัตรูไปมันจะมีขึ้นวงสีแดงๆตรงเป้านะฮะ มันจะให้ทำให้เรารู้ว่ายิงศัตรูโดนหรือเปล่านะฮะ อะไรประมาณนี้ รอยเลือดผมไม่ใช้ครับ เพราะว่า บางทีจังหวะ ยังไงอะ มันแหลกอะ ไม่แหลกมากครับแต่ผมไม่ใช้ฮะมันดูเลอะเทอะนะครับ ก็เลยติ๊กออก ส่วนวิดีโอ รายละเอียดนะ รายละเอียดตรง จอภาพผมใช้ 1024 x 768 นะฮะ ก็คือมันจะเห็นอะไรชัดขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนอัตราการตัดต่อภาพตั้งค่า Windows ตอนนี้คือผมเล่น Windows Mode อยู่นะ ยังไม่ได้เล่นเต็มจอนะครับ ปกติเล่นเต็มจอแหละตอนนี้เล่น Windows Mode อยู่นะฮะ ส่วนสี 32 บิต นะ คงไม่มีใคร 60 คงไม่มีใคร 16 นะ <laughs> โอเคผ่านไป ส่วนการใช้ อ่านว่าอะไรวะ อ่านไม่ออก <laughs> โอเคตรงนี้ จะปรับไม่ปรับก็ได้ฮะ แต่ส่วนตัวผมไม่ปรับ เพราะว่า ของผมไก่นะ <laughs> ถ้าปรับนี่คือแหลกเลยอะนะ แต่ถ้าใครความแรงๆ จะปรับก็ได้นะครับ คูณ1คูณ2คูณ2อะไรเนี่ย คูณ1คูณ2คูณ4นะฮะ มันช่วยอะไร คือจากที่ผมสังเกตเนี่ย มันจะช่วย ไม่รู้นะ ผมเห็นคือเป้ามันจะใหญ่ขึ้นน่ะ มันเหมือนนะ ไม่เชื่อก็ลองปรับดูนะ ผมเห็นแค่นั้นแหละ <laughs> แต่ถ้าคอมใครไม่แรงแนะนำอย่าปรับเลยนะ แม่งกระตุกมาก พูดได้คำเดียว รายละเอียดวิดีโออันนี้คงผ่านไปไม่ใช้นะครับ interface นะ interface นี้ก็สำคัญเหมือนกันสำคัญเหมือนกันนะ ตรงนี้ก็ ปกติเนี่ยมันจะติ๊กมาหมดใช่ไหมฮะผมก็จะเอาออกหมดเลยเหลือแค่แสดงนิดเดียวไฟเรา ไอ้ตรงแสดงสัญลักษณ์ ลักรอเรือเด้อเด้อ <laughs> สัญลักษณ์ก็คงเป็นแบบว่า ไอ้ตรง ตัวละครนะฮะสีเขียวอะบนหัวนะฮะนั่นแหละเขาเรียกว่าสัญลักษณ์นะฮะ ส่วนแสดงผลตัวอักษรก็คือเวลายิงปุ๊บมันขึ้น headshot chain killer love shot อะไรเงี้ยฮะ ผมติ๊กออกเลยเพราะว่าบางทีจังหวะมันกระตุก ปุ๊บแล้วแม่งค้างขึ้นมาอย่างเงี้ยมันทำให้แบบนะไม่ได้อารมณ์ก็เลยติ๊กออกไปนะฮะ ส่วน ไหนวะหน้าต่างแจ้งภารกิจ หน้าต่างแจ้งภารกิจก็คือตรง นั่นแหละแจ้งภารกิจให้เรารู้นะฮะฟังก์ชันสถิติลบ ก็ตรงฟังก์ชันสถิติการลบน่าจะเป็น เวลาเราตายปุ๊บมันจะขึ้นว่า ศัตรูเรายิงเราไปเท่าไหร่น่าจะประมาณนี้นะผมว่า เสียงผ่านไปคำบังคับผ่านไป การแสดงผลนะ ผมติ๊กออกหมดเลยนะฮะ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นพวก texture ผมปรับเป็นต่ำสุดนะเงาผมไม่ใช้นะครับ แสงสะท้อนกับคุณภาพเอฟเฟกต์ต่ำหมดเลยนะครับตรงนี้ก็ไม่ติ๊ก หรือว่าไหนเนี่ย คือทำแบบนี้คือมันยิงเหมือนยิงตามความรู้สึกครับ นะแต่ถ้าเมื่อไหร่อยากรู้ว่า วันไหนผมไม่ลั่นอ่ะผมอยากรู้เว้ยกูยิงไปไหนวะติ๊กรอยกระสุนนะ ไม่เอฟเฟกต์พื้นที่ก็ได้นะจะทำให้เรารู้ว่าเรายิงกระสุนไปตกจุดไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคก็จบแล้วฮะ ก็ประมาณนี้นะครับการปรับ เหมือนนักแข่งทั่วไปฮะนักแข่งทั่วไปก็น่าจะปรับประมาณนี้จากที่ผมเห็นมานะ ส่วนที่เหลือมันก็จะมีปรับในคอมอีกนะฮะรายละเอียดและส่วนใหญ่จะเป็นปรับในการ์ดจอในเครื่องอะไรเยอะแยะรายละเอียดมันอีกมากมายอันนี้คือแบบเบื้องต้นนะฮะในเกม <coughs> ในเกมโอ้เสียงไม่ค่อยดีช่วงนี้ไม่สบายอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเข้าไปยิงให้ดูก่อนว่ามันลื่นขนาดไหน แถม ห้องนี้เทสคน แถม ไป หาห้องก่อนแป๊บหนึ่งครับ นี่ห้องนี้เลย ก็ถามว่ามีคนถามว่าปรับแบบนี้มันได้อะไรนะฮะ ข้อเสียคือหนึ่งความสวยงามไม่ได้แล้วแต่ข้อดีที่ได้กลับมาคือ ยิงลื่น ไม่กระตุกนะฮะ จากที่ผมเล่นนะ ยิงลื่นไม่กระตุก สบายอะชิวๆดูนะ โอ้มันจะกระตุกเวลาคนเข้าเนี่ยไม่รู้ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า โอ้ กระตุกตอนคนเข้าเฉยๆเนี่ย โอ้ กระตุกตอนคนเข้านะฮะแต่ปกติผมเล่นไม่มีกระตุกเลย แต่ไม่รู้ว่าเป็นไรช่วงนี้โอ้ยแฟด ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะคนเข้ามานี่คือแบบ แหลก กระตุกแทบหยุดเลยผมต้องรอให้คนเข้าก่อนแล้วเล่นเดธแมทนะฮะ ไม่ใช่ปัญหาอะไรฮะนะยิงให้ดู มันแหลกไหม ผมไม่แหลกอ่ะผมวิ่งลื่นๆอ่ะ เฮ้ยหนึ่งตัวแล้วเว้ย เฮ้ยเอาว่ะ นี่ headshot ไปเลย โอ้ บ้านขายแฟดหรือไง โอ้โหแฟดนานด้วย เอ้ยกำแน่โอเคครับก็ประมาณนี้ที่เห็นภาพมันกระตุกนี่ไม่ใช่เพราะการปรับตั้งค่านะฮะ ก็คือ เวลาคนเข้ามาอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่รู้เซิร์ฟเป็นไรคนเข้ามามันกระตุกนะฮะจังหวะมันกระตุกไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวหรือเปล่านะฮะ แถมอันนี้แถม <laughs> โอเคจบคลิปดีกว่าแม่งเริ่มเลอะเทอะแล้ว โอเคครับการปรับคลิปแบบนี้เอ้ยการปรับตั้งค่าแบบนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะมันจะได้สิ่งที่ได้กลับมาคือ ความลื่นนะฮะยิงไม่กระตุกเล่นสบายๆเล่นลื่นเลย ส่วนข้อเสียคือจะไม่ได้ความสวยงามกลับคืนมานั่นเองนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวจากกันตรงนี้ดีกว่าขอบคุณ ที่ดูกันจนจบนะรู้สึกว่าสาระมีน้อยเหลือเกิน แล้วก็ฝากกดไลค์กดซับกันนิดหน่อยนะฮะถือว่าเป็นน้ำใจแล้วกัน การพูดแบบไม่มีสคริปต์นี่มันก็ยากกันนะท่านผู้ชม <laughs> ไอ้ปกติกูไม่มีสคริปต์นี่ว่ะกูก็ด้นสดเลย <laughs> โอเคครับจากตรงนี้ดีกว่าบ๊ายบายครับผม จุ๊บจุ๊บ